รวม 5 มือถือรุ่นใหม่เปิดตัวต่างประเทศประจำเดือนมกราคม 2024 ชิปเซ็ตระดับเรือธงทุกรุ่น แถมยังมีทีเด็ดที่สเปคกล้องอีกด้วย เปิดหัวปีใหม่มาอย่างร้อนแรงแน่นอน โดยคลิปนี้จะมีบางรุ่นที่เอาของปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วมาใส่ไว้ด้วย ไปชมพร้อมๆกันได้เลย อันดับ 5 iQOO Neo 9 iQOO Neo 9 มาพร้อมหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ค่า refresh rate 144 Hz ค่า Touch Sampling Rate Boost ได้ถึง 2,000 Hz ความลึกสีระดับ 10 บิต รองรับ HDR10+ ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 8 Gen 2 ชิปจอแยก iQOO Q1 ระบบระบายความร้อน TD Stainless Steel VC Cooling System หน่วยความจำ RAM LPDDR5X และ ROM UFS 4.0 กล้องหลังให้มา 2 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ IMX 920 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS และเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,160 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 120 วัตต์ iQOO Neo 9 มาพร้อมหน่วยความจำ 12 บวก 256 GB ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ 11,100 บาท หากพูดถึงความคุ้มค่า iQOO Neo ถือเป็นระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ โดยราคาเพียงหมื่นต้นๆ แต่อัดชิปเซ็ตระดับเรือธงอย่าง Snapdragon 8 Gen 2 มาให้ รวมถึงชาร์จเร็วถึง 120 วัตต์ แค่นี้ก็คุ้มมากแล้ว รวมถึงปีนี้ยังมีการปรับดีไซน์ของรูปทรงกรอบเลนส์กล้องด้วย สวยงามแปลกตาทีเดียว น่าเสียดายที่ iQOO Neo ไม่ยอมเข้าไทยสักที ต้องรอลุ้นกันต่อไป อันดับ 4 vivo S18 Pro vivo S18 Pro มาพร้อมหน้าจอ AMOLED แบบขอบโค้งขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ค่า refresh rate 120 Hz ค่า touch sampling rate 300 Hz และ boost ได้ถึง 2,000 Hz ความลึกสีระดับ 10 บิต ชิปเซ็ตเลือกใช้ MediaTek Dimensity 9200 Plus ระบบระบายความร้อน VC Cooling System หน่วยความจำ RAM LPDDR5X และ ROM UFS 3.1 กล้องหลังให้มา 3 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ IMX 920 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS เลนส์ Ultra Wide Sensor ISOCELL JN1 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ Teleportrait Sensor IMX 663 ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเซนเซอร์ ISOCELL JN1 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 80 วัตต์ vivo S18 Pro มาพร้อมหน่วยความจำ 12 บวก 256 GB ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ 15,700 บาท อัปเกรดมาได้ดีทั้งชิปเซ็ตและกล้อง เมื่อเทียบกับรุ่นปีก่อน และหากเข้าไทยจะเป็นรุ่น vivo V30 Series ที่เป็นรุ่นยอดฮิตในบ้านเรานั่นเอง ถือเป็นมือถือ mid range ที่ครบเครื่องและน่าใช้งานที่สุดเครื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับ 3 Realme GT 5 Pro Realme GT 5 Pro มาพร้อมหน้าจอ LTPO OLED แบบขอบโค้งขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ค่า refresh rate 144 Hz ค่า touch sampling rate 360 Hz และ boost ได้สูงสุดถึง 1160 Hz ความลึกสีระดับ 10 บิต รองรับ HDR10+ Dolby Vision Pro XDR Display ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ระบบระบายความร้อน VC Cooling System หน่วยความจำ RAM LPDDR5X และ ROM UFS 4.0 กล้องหลังให้มา 3 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ Lightier 808 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น OIS เลนส์ Ultra Wide Sensor IMX 355 ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Periscope Sensor IMX 890 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น OIS ส่วนกล้องหน้าเซนเซอร์ IMX 615 ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,400 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 100 วัตต์ Realme GT 5 Pro มาพร้อมหน่วยความจำ 12 บวก 256 GB ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ 16,200 บาท ซีรีส์เรือธงประจำค่าย Realme ที่ให้สเปคมาไม่มีกักสเปคทุกจุดให้มาดีและน่าสนใจมาก โดยเฉพาะด้านกล้องที่ให้มาดีกว่า Realme GT 5 อย่างเห็นได้ชัด แถมราคาที่จีนยังทำมาได้ดีอีกต่างหาก หากเข้าไทยมาแล้วควบคุมราคาให้ดีกว่าที่ผ่านๆมาหน่อย รับรองว่าจะเป็นรุ่นเด็ดประจำปีนี้อย่างแน่นอน อันดับ 2 ROG Phone 8 ROG Phone 8 มาพร้อมหน้าจอ LTPO AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate 165 Hz ค่า Touch Sampling Rate 720 Hz ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus 2 ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ระบบระบายความร้อน Game Cool 8 Cooling System สามารถต่อพัดลมระบายความร้อน Aero Active Cooler X แยกได้ หน่วยความจำ RAM LPDDR5X และ ROM UFS 4.0 กล้องหลังให้มา 3 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ IMX 890 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น Hybrid Gimbal เลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล และเลนส์ Telephoto 32 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ และมาพร้อมไฟแสดงผล RGB ด้านหลังตัวเครื่อง ROG Phone 8 มาพร้อมหน่วยความจำ 16 บวก 256 GB ราคาเปิดตัวโซนยุโรปประมาณ 38,400 บาท เปลี่ยนโฉมดีไซน์ให้ดูมินิมอลขึ้นเยอะ รวมถึงพัฒนากล้องมาได้ดีกว่าเดิมมาก ROG Phone ปีนี้อาจไม่ได้มีสเปคใหม่ๆที่หวือหวานะ แต่จะเน้นไปที่การปรับสมดุล ไม่ได้เน้นไปที่การเล่นเกมหรือเป็น gaming phone จ๋าๆเพียงอย่างเดียว ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีเลย อันดับ 1 Oppo Find X7 Ultra Oppo Find X7 Ultra มาพร้อมหน้าจอ LTPO AMOLED แบบขอบโค้งขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K ค่า refresh rate 120 Hz ค่า Touch Sampling Rate 240 Hz ความลึกสีระดับ 10 บิต รองรับ Dolby Vision HDR10+ Pro XDR Display ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus 2 ชิปเซ็ตเลือกใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ระบบระบายความร้อน Dual VC Cooling System หน่วยความจำ RAM LPDDR5X และ ROM UFS 4.0 กล้องหลังเลนส์ Hasselblad 4 ตัว เลนส์หลักเซนเซอร์ Lightier 900 ขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS เลนส์ Ultra Wide Macro Sensor Lightier 800 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ Tele Portrait เซนเซอร์ IMX 890 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS และเลนส์ Periscope เซนเซอร์ IMX 858 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS ส่วนกล้องหน้าเซนเซอร์ Lightier 506 ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และชาร์จเร็ว 100 วัตต์ Oppo Find X7 Ultra มาพร้อมหน่วยความจำ 12 บวก 256 GB ราคาเปิดตัวที่จีนประมาณ 29,700 บาท ใส่สุดไม่เกรงใจใครในด้านกล้อง และเป็นครั้งแรกที่อัดเลนส์ Periscope มาให้ถึง 2 ตัว แถมราคาดันทำมาถูกกว่าปีก่อนซะงั้น รับรองเลยว่าสายถ่ายภาพต้องอยากได้ Find X7 Ultra ไปครอบครองอย่างแน่นอน แต่อาจต้องลุ้นกันหน่อย เพราะรุ่นปีที่แล้วดันไม่ขายในไทยและระดับ global ซะอย่างนั้น และนี่คือทั้งหมดที่เราคัดมาในคลิปนี้ ใครชอบรุ่นไหนสามารถเข้ามาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe perthviewpoint เอาไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ใหม่ๆ แน่นอน